พวกนี้เขามีเรดาร์วัดความร้อนไหม
มีค่ะงูนะคะจะมองเห็นในลักษณะเดียวกันก็คือเป็น ไอ
อ้าวที่เรียนมา
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ
คุณครูดูอยู่หรือเปล่า
สีแดงสีฟ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ให้ตอบเอง
อยู่ดีก็ลืมอ่ะ ไอ เอ๊ะลืมอ่ะพี่นนท์อยู่ดีก็ลืมอ่ะ
สวัสดีครับผมรถไปเรื่อยๆครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่อำเภอแม่ริมนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมได้รับเกียรติและก็อยากมามากๆนั่นก็คือ Killer Morph Ball Python Thailand ถ้าใครอยู่ในวงการ Exotic นะครับ จะไม่มีใครเลยที่จะไม่รู้จัก ท่านนี้ก็คือพี่เก๋า วันนี้บอกเลยว่าจะมาให้ความรู้ต่างๆเยอะแยะมากมายคลิปนี้บอกเลยนะครับต้องตั้งใจฟังยันจบนะเพราะถ้าใครพลาดคลิปนี้กดออกบอกเลยว่าเสียดายแน่นอน
ได้ พลาดพลาด
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะพี่เชนคือไม่ว่าจะเป็นบ้านพี่เก๋าทุกอย่างลงตัวหมดถ้าเดินมาไม่รู้เลยว่าเป็นฟาร์ม
เข้ามาห้องรับรองห้องรับรอง
โอ้โหผ้า ยังเป็น Killer Morph เลยนะครับ
เดี๋ยวมา Welcome
Welcome นะครับผม
Killer Mob
สวัสดีครับพี่เก๋า
Ball Python
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อปกติยังไม่มีใครเข้ามาถ่ายหรือยัง
เนี่ยรายการแรก
เออใช่เป็นรายการ
รายการแรก
ไม่มีนี่รายการแรก
ถ้าไม่นับรายการของฟาร์มเองอะค่ะก็คือยังไม่มีใครเคยเข้ามาถ่ายเลย
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ฟาร์มสัตว์ที่ดีไม่ควรจะเปิดโล่งการที่มีคนนอกเข้ามาในฟาร์มสัตว์มากเท่าไหร่นั่นคือคุณเพิ่มความเสี่ยง
ครับ
ให้กับการนำเชื้อจากข้างนอกเข้ามาในฟาร์มมากยิ่งขึ้น
แนะนำก่อน อันนี้ลูกชายพี่เก๋า
สวัสดีครับ
Killer Morph
โฟครับพ่อบ้าน Killer Morph เป็น
Gen 2
gen 2 นี่ก็
เป็น Gen 2
gen
เมื่อกี้ผมแอบเห็นอันนี้ซองอะไรเต็มเลยครับพี่เก๋า
อ่า
ในนี้นะคะที่เห็นนะคะก็จะมีการ์ดนะคะเป็นการ์ดคล้ายๆแบบว่า Citizen ID อะบัตรประชาชนนะคะเกิดวันหนึ่งม็อบมันผิดพลาดขึ้นมานะคะแบบเฮ็ดไม่จริงเอยอะไรเอยนะคะสามารถเอามาเคลมกับทางเราได้นะคะทางเราจะรับซื้อเต็มจำนวนค่ะแล้วก็คืนค่าเลี้ยงดูให้ปีละ 5,000 บาทค่ะ
โอ้ปีละ 5,000 บาท
ใช่เพราะว่ามันก็คือแบบต้นทุนหนูที่พี่เก๋าเขาคำนวณมาแล้วค่ะแล้วก็ที่เห็นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเข็มไมโครชิปค่ะถ้าฝังก็ฝังได้ค่ะแต่แนะนำให้ฝังตั้งแต่ 700 กรัมขึ้นไปในสำหรับงูบอลไพทอนนะคะ
ครับ
แต่ถามว่าเฟนแนะนำไหมเฟนไม่แนะนำเพราะว่าลักษณะของเข็มนะคะ มันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็การฝังเข้าไปเนี่ยจะทำให้งูเกิดความเจ็บปวดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความเครียดจากการจับบังคับด้วย
งูคอนทำไหมครับ
งูคอนไม่ทำครับเพราะงูคอน
ทำตอนนี้ทำแต่บอล
king mule และ hognose เป็น non CITES
อ่า
ไม่ได้มีข้อบังคับเรื่องนี้
ครับ
ตัวนี้เป็น CITES 2
อันนี้อยากจะโชว์อะไรครับอย่างแรกผมดูมีแผ่นซีดีอันนี้มีเกี่ยวกับเทคนิคการเลี้ยงให้โตอะไรยังไงไหมครับ
โอ้โหหนุน
อ๋อ
ดันหนุนให้มันปิดสนิทขึ้นค่ะ
เพื่อให้มันแน่น
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ขี้เลื่อยเป็นขี้เลื่อยอะไรครับ
ขี้เลื่อยใช้สำหรับสัตว์
สำหรับสัตว์
แฮมสเตอร์เลยครับ เนื่องจากมันชิ้นใหญ่โอกาสที่มันจะติดหนูเข้าไปมันก็ยาก
อ่า
ใช่ไหมถ้าชิ้นเล็กมันก็ติดง่าย ลูกงูบางตัวเนี่ยไม่ฉลาดในการเลื้อยขึ้นมากินข้างบน เราเลยวางไว้ข้างล่างและข้างบน
เอาไว้สองที่
แต่ถ้าสำหรับงูที่ใหญ่แล้วไว้ข้างบนก็ดีเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำปนเปื้อนจากอึของงูครับแล้วก็เลือกที่อยู่ได้ด้วยว่าถ้าเกิดอากาศร้อนเกินไปเขาหนีเข้าข้างในมันก็จะเย็น
ครับ
ผมอยากเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายๆ คนชอบถามผมว่าวัสดุรองอะไรดีที่สุด
ครับ
ผมคำตอบก็คือว่าไม่มีวัสดุไหนดีที่สุด แต่มีวัสดุที่เหมาะสมที่สุด
ครับ
ส่วนงูบอลเนี่ยรูปแบบ การใช้เนี่ยผมใช้ บางทีก็กระดาษพรูฟบางทีก็กระดาษหนังสือพิมพ์ เพราะว่างูบอลเนี่ยนานๆถ่ายครั้งหนึ่ง แต่ถ่ายมาครบเลยครับ ของแข็งของเหลวก๊าซเปื้อนเยอะ
ครับ
ควรจะ total cleaning เพราะว่ามาครั้งหนึ่งเนี่ยรวบทิ้งหมด
ที่เดียวเลย
จะดีกว่า
แต่การใช้กระดาษเนี่ยผมคิดว่านะต้องเป็นคนที่มีวินัยด้วยนะเพราะถ้าทิ้งไว้มันไม่ได้ดูดซับแล้วพอเต็มเสร็จปั๊บเดี๋ยวมันจะชื้นแฉะใช่ไหมครับ
มีวินัยครับ ใช่ครับเราอยู่แล้วสัปดาห์ละ2 ครั้ง
ในนี้มีงูอะไรมั้งครับเป็นงูสีงูบอล
ครับ King Milk และคือทุกอย่างที่ผลิตจะมาอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมครับ ผลผลิตอยู่ห้องนี้
ใช่ครับ CG h Pie แล้วก็คาริโกอีโมจิ
เพชรพาย อุ้ย
อีโมจิ
โคตรเท่นะครับเดี๋ยวพี่เก่าแป๊บนึงครับรอกล้องรอตากล้องจำเป็นนะครับ
เคพายอีโม เคพายอีโมจิ
อุ้ยเท่มากตัวนี้ สวยมาก
มีอีกตัวนี้หน้าเยอะ
หน้าเยอะ
เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง
เฮ้ย
ไอตัวนี้เจ๋งไง
โมจิ
เวลาจะถ่ายรูปนะทำให้ดูเราก็จะเอา
เราจะมีบล็อกนะครับ
มี light box เพื่อให้แล้วเราก็นะครับ
ฟักทองผีอยู่บนตัวมัน
จากนั้นเราก็ส่งไปที่
แล้วตรงตัวแค่ marking marking เชน
โรงพิมพ์ใช่ไหมครับ
อยู่ที่บ้านสัตว์ที่บ้านเนี่ยผมจับออกมาถ่ายให้มันดูแนวธรรมชาติ
ครับครับ
พรมน้องพรมน้ำซาลาแมนเดอร์ผมว่ามันมีความสุขนะถ่ายภาพ
ลองมาถ่ายแบบผมสิครับ โอ้โหยิ่งโคตรมีความสุข
ครับ เพจอะไรครับ
อันนี้ on
ออนได้ครับออนได้
เค Photography เป็นการมองโลกสวยๆ
ขายส่วนมากขายปลีกนี่ขายเป็น
ในอีกแง่มุมหนึ่งของพี่เก๋าเพจนี้ดีต่อใจหนุ่มๆครับ
ครับ ครับผม
ฟาร์มเราเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ ที่ทำการเรียนการสอนของคณะสัตวแพทย์เพียงอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นที่ทำ thesis ของบางทีก็จะมีคณะ
นักศึกษาสัตวแพทย์ก็มา
บริหารรวมไปถึงภาพที่เห็นก็วิจิตรศิลป์ครับ อันนี้เป็นตัวจบเลยเขาเป็นโปรเจกต์จบชื่อว่า
โปรเจกต์
Snake and Sweep
Albino Black King นะคะ Mexican Black King เป็นแม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้เรากล้าพูดว่าเราพอได้เป็นที่แรกนะคะ ถ้าเป็นสายการผลิตของประเทศไทยนะคะ ที่ทำแล้วไม่ติดเส้นเหลืองกลางหลังนะคะ เพราะว่าสายอเมริกานี่เขาจะมีเส้นเหลืองกลางหลัง
นี่เป็นไทเทเนียมใช่ไหมครับ
อันนี้ไว้ นี่เป็น
มันเป็นสีค่ะสี
สี
สวยมาก
ไทเทเนียม
เสียงไทเทเนียม
แต่ว่าเฟนเห็นบางคนนะเขาเรียกว่า T บวก มันก็เหมือน T บวกนะ
ดูว้าวเลย
ถ้าซูมดูชัดๆนะคะ ตาน้องจะเป็นสี ruby ด้วย
รูบี้ด้วย
อ่าแล้วอันนี้เพาะมาได้กี่ปีแล้วจ๊ะ
ใช่ แต่ พร้อมกันเลยค่ะ
ได้มาพร้อมกัน
พร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยค่ะ ปี 2018 เลย
มันจะซวบพี่ไหมถ้าพี่หยิบออกมา
ไม่ชอบกลัวอะไร
ไม่ซวบแต่มันจะแบบ ดินดินหน่อยอะพี่เคนงูคิงมันก็อย่างเงี้ย
มันไม่มีเส้นเหลืองเลยนะฮะ
มันออฟไวท์
สวย มาก
ขาวล้วนเนียนแบบกินกูต้า
ๆอ่าฮะกินกูต้า
เอาสิ
สวยมากๆมันดิ้นไงเฟียสบอกอยู่ว่ามันดิ้น
จับสิครับ ดิ้นเลยยังไงแป๊บเดียวดิ้นแป๊บเดียว
แบบงูคิงอะ
เกลี้ยงดีไหม
เกียโอ้โหพี่เก๋าอันนี้ดูดิ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ขอเคลมนิดนึงว่าเกล็ดของน้องนะคะ ถ้าใครได้มาจับตัวจริงเนี่ยจะรู้เลยว่าเกล็ดของน้องเนี่ยค่ะนิ่มแล้วก็ละเอียดกว่าตัว Mexican Black King ที่เป็น
นิ่มจริงฮะ
นิ่ม มะนิ่มเลยนะ
Wild Type อุ้ยนิ่ม
นิ่มมากครับ
อันเนี้ยนิ่มอ๋อ
นิ่มมาก แต่มีสะดุดนิดหน่อยนะครับเนี่ย
สนุกสนุกกันนะ
น้องไม่เจ็บนะฮะ
โอ้ยเจ็บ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 
อันเนี้ยผิวจะนิ่มค่ะ พี่โนลองจับดูได้นิ่มกว่าตัว
ครับ
Wild Type ของมัน
อืม
ผิวละเอียดกว่า
อุ้ย
แล้วก็ช้ำง่ายสุดๆใช่เป็น
เออ ช้ำง่ายด้วย
ทำง่าย
แผลง่ายมาก
เราควรจะต้องดูแลหรือว่า
เออนิ่มอ่ะ
ดูแลปกติเลยค่ะ แต่ว่าช่วงผสมพันธุ์นะคะที่ว่างูคิงเขาแบบ
จะไปถ่ายคนเดิม นี่ใช่ไหม
โอ้นมใส
งูคิงเขาชอบซาดิสใช่ไหมเขาชอบกัดกันนะชี
อ่าฮะ
Black King ก็จะโดนแบบกัดเป็นจ้ำๆแบบมาโซเลยอะ
ไม่มีลายเลย
รูบี้นะครับ
นะไม่มีแบนเดด
ขออวดว่านี่นะไม่มีลายเลยนะคะ ดูเลยนะคะไม่มีลายนะคะ
แล้วงี้ texture เขาจะเหมือนเหมือนกัน
ใช่
กับ
นิ่ม
เหมือน
เมื่อกี้
นิ่ม
texture เหมือน albino Black King ค่ะ
ตัวต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำก็คือไทยาริ king snake ไทยาริเนี่ยเป็นภาษา
ที่คล้ายๆทายารินี่อยากกันอยู่ป่ะ
เม็กซิกัน อันนั้น ฮาตาริเอ้ยไม่อะไรนะ
อันนั้นคายาริ
ไทยาริ
อ่ะตอนนี้
ฮาตารินั่นพัดลม
อันนั้นพัดลมนะครับ
เราอะ
โอ้โหเต็มไม้เต็มมือครับฝากรักกันอีกแล้วนะครับ
แต่ไม้แต่มือฝากรักกันอีกแล้วครับก็เป็นปกติดีของงูคิงงูมิวเนาะเราก็ต่างรู้กันดี
ครับ อันนี้จะเป็นคอลลาเจลรักษาหน้าได้นะครับ
แล้วจริงเหรอครับเนี่ยไม่กล้านะครับเนี่ย
พี่เชนมาพี่เชน
ฮะ
คอลลาเจล
อะไรดีๆนี่แนะนำตลอดเลยนะ
ว่าแล้วก็ล้างก่อนเลย
ทายาริที่บ้านมีตัวหนึ่งนะ
คือต้องบอกว่าจุดขายของไทยาริเนี่ยคือเขาค่อนข้างที่จะ
สวย
มีลวดลายที่แตกต่างกันออกไปครับผม
อ๋อนี่ก็ทายาริเหรอเนี่ย
คือปกติแล้วเนี่ยมันจะมีความหลากหลายอยู่อย่างหนึ่งคืออย่างเทียบกับตัวเมื่อกี้ที่ฝากรักใส่ผมเนี่ย
อ่า
ทุกตัวผมยืนยันว่าแทบจะเป็นตัวเดียวในโลกเพราะความที่คละของมันความคละ
อ่า อย่างนี้คือในคัดเดียวคอกเดียวกัน
ใช่
ไม่ลายไม่เหมือนกันเลยเหรอ
ก็บอกไปเอา
ใช่ครับจริงๆหนักๆเลยมันจะมีประเภทพวกที่เป็น milk face นี่อาจจะดูคล้ายๆกับกลุ่มเนลสันถูกไหมครับ
ครับเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับนี่เป็นไทริเหมือนกันเกิดมาในคอกเดียวกันเลยเขาน่ารักนะโดยนิสัยเขาจะเป็นงูคิงที่ค่อนข้างจะนิ่งๆเขาจะสุภาพมากถ้าเทียบ
อ๋อ เขาจะไม่แพ้แพ้แพ้เหมือนพวก
ไม่ค่อยครับเต็มที่ก็ฝากรักกันเฉย
อ๋อจะมีแค่ฝากรักกันเฉยๆ
ตอนที่เปิด
ๆเขาไม่กัดเลยตั้งแต่อยู่มาผมไม่เคยโดนไทริกัดผมกล้าพูด
อย่างนี้ถ้าเราสมมตินักเพาะมือใหม่เล่นๆก็จับทายาริกับทายาริมาเจอกันแล้วก็จะได้ลายใหม่ๆอืม
จริงๆครับอย่างนี้ก็คือใกล้เคียงกันแต่ตัวนี้ออกเทา
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็จะมีความหลากหลายของเทริ
พวกนี้ถ้าโตไปสีเปลี่ยนไหมครับ
สีไหนสีนั้นจนโตเลยครับจะ
มีเข้มๆด้วยนะ
มีเข้มมีไล่ปลายหางส้มอะไรอย่างงี้
เข้มอ่อน พี่เก่าครับแผ่นซีดีที่เสียบอันนี้ทำไมเขียนว่าน้องแนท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 นะครับ <laughs> น่าจะเป็นรุ่นเก่า
ก็ไม่ดูกันแล้วไง
อ๋อเขาไม่ดูกันแล้วใช่ไหม
ก็ดูเบื่อแล้วก็เอามาเสียบสิ
อ๋อ ผมพยายามดึงมาว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่อง
บางที
ไหนไหนไหน
อะไรมาก
ก็ไม่ดูแล้วดูเบื่อแล้วมันมีคนอื่นให้ดูที่ดีกว่านี้แล้วว่า
อ๋อ
แหมคุณนนท์ก็รู้อยู่
ที่เราทำนะคะก็เป็น Western Hognose คือ Hognose เนี่ยค่ะเขาจะเรียกชื่อตาม ถิ่นกำเนิดเนาะมัน
เวสเทิร์นในภาคอะไรครับ
ภาคตะวันตกค่ะ
แล้วถ้าตะวันตกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ อ๋อภาคอีสาน
<laughs> อ๋อโอเคครับ
ค่ะ
ตะวันออกเฉียงใต้ล่ะ
ตะวันออกเฉียงใต้เอออันมันคือที่ไหนอะคะ
นั่นไงพี่ไม่รู้ไงพี่ก็ถามเอาโอเคจัดไปครับต่อครับ
เออไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ <laughs> น้องก็จะมีลักษณะเด่นๆก็คือหน้าน้องเนี่ยจะสั้นแล้วก็จมูกเนี่ยมันจะเชิดขึ้นเหมือนหมูนะคะ อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ ตัวก็จะใหญ่หน่อย ถ้าเป็นตัวผู้ก็จะตัวเล็กกว่านี้ เดี๋ยวเฟซจะเอาตัวผู้ให้ดูนะคะ
อ๋อตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้
ใช่ตัวเมียเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวผู้ประมาณ2-3เท่าเลยค่ะ แล้วเวลาแบบผสมพันธุ์กันก็คือแบบเหมือนแม่ลูกอะสำหรับคนที่มีงบเนี่ยเฟซค่อนข้างแนะนำให้เป็นงูตัวแรกเลย เพราะว่า เอาจริงๆเฟซแบบเลี้ยงงูมาหลายตัวใช่ไหมมีงูหลายตัวมีหลายสายพันธุ์เฟซเคยโดนงูทุกสายพันธุ์กัดยกเว้น hognose คืองูพิษเขี้ยวหลังที่ว่าเนี่ยเขี้ยวพิษน้องจะอยู่ประมาณ หลังตาน้องนะคะ
หลังตาเลยใช่ไหมเป็นยังไงครับถ้าโดนพิษ
ใช่ค่ะ คือถ้าโดนเขี้ยวพิษเนี่ยค่ะจะมีผลกับเฉพาะคนที่ แพ้พิษแมลงค่ะก็จะมีลักษณะบวมแดงนะคะก็คือ
อ๋อน้องเฟซยังไม่เคยโดน
เฟซไม่เคยโดน
อืม
แต่ถ้าคนที่โดนเป็นพี่เก๋าว่าพี่เก๋าอาจจะโดนจะเป็นบวมแดงแน่นอนเพราะพี่เก๋าเนี่ยแพ้พิษแมลงก็ดูแลเรื่องความสะอาดด้วยเพราะว่าถ้า hognose เป็นเห็บเนี่ยมันเอาออกยากเพราะร่องเกล็ดมันลึก
อืม สวยครับ
สวยมากม่วงอมชมพู
บ้านพี่นนท์มีตัวเดียวเอง
อ๋อ hognose มีตัวเดียวเหรอคะ
เพราะว่าตอนแรกกลัวไงคำว่างูพิษเขี้ยวหลัง
ใช่ใช่ใช่ค่ะมีหลายๆคนเขาแบบว่าไม่ยอมเลี้ยง hognose เพราะว่าบอกว่าเป็นงูพิษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขา
แต่คือถ้าเขามับเลยคือมันยังไม่ถึงเขี้ยวใช่ไหม
ถ้าฉกเฉยๆไม่ถึงเขี้ยวค่ะต้องอมเข้าไปแบบประมาณเลยตาค่ะ
แล้วเวลาเขาฉกมับเนี่ย มันติดเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ super albino super conda นะคะ
โอ้สวยมาก
นี่ อันนี้คือตัวเมียนะคะ
อวบจริงๆและคือไม่ไหวเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ไหวเลยค่ะแล้วก็คือเพียรอ่ะเคยทำมันเคยหลุด
ครับ
อุ้ยไอ้
อันแน่แน่แม่เมื่อกี้ไม่ทัน
นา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 ไม่ทันไม่ทัน
ยังไม่เคยโดนใช่ไหมครับอยากโดนวันนี้ไหมครับ
ยังค่ะยัง เมื่อกี้ก็ยังไม่โดนค่ะ
พวกนี้เขามีเรดาร์วัดความร้อนไหม
มีค่ะงูนะคะจะมองเห็นในลักษณะเดียวกันก็คือเป็น ไอ
อ้าวที่เรียนมาที่เรียนมา
เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ
คุณครูดูอยู่หรือเปล่า
สี สีสีแดงสีฟ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ให้ตอบเอง
อยู่ดีก็ลืมอ่ะ ไอ เอ๊ะลืมอ่ะพี่นนท์อยู่ดีก็ลืมอ่ะ
อ่า
อินฟราเรด เออเป็นอินฟราเรดก็คือแบบถ้าร้อนจะเป็นสีแดงถ้าเย็นจะเป็น
สีฟ้า
สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะมันตัวเท่านี้ค่ะตัวผู้
ใช่ครับ ตัวอ๋อนี่คือตัวผู้เต็มวัย
เต็มวัยแล้วอันนี้คือตัวเมียเต็มวัยค่ะ
อุ้ยคนละเรื่องเลย
ใช่ค่ะน่าเกลียดสุดๆใช่ค่ะไส้เดือนกับพญานาคจริงๆอันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ
ไส้ไส้เดือนกับพญานาค พวกนี้เขากินกันกัดกันเหมือนงูบอลไหมเอ้ยงูคิงไหม
กัดกันเวลาจะผสมอะค่ะพี่คะไซส์เท่านี้มันเลยกัดไม่ลงค่ะ
อ๋อ
มันก็จะไปเลื้อยอยู่บนตัวตัวเมียแล้วก็แบบเหมือนพญานาคพยายามแบบ
นึกว่าแบบพอผสมเสร็จตัวเมียจะไล่กินตัวผู้
โอ้ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เอาไม่ไม่
ระบบย่อยอาหารของเขาอะเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาชอบกินเหยื่อชิ้นเล็กๆแบบควรจะให้เป็นหนูคานขนาดตัวเต็มวัยเพชรก็ให้หนูคาน
อืม เฮ้ยพี่เคยเห็นคลิปฝรั่งที่เขาให้กินไข่
ใช่ค่ะ
กินได้ไหม
กินได้ค่ะเพราะว่าในธรรมชาติแล้วอะน้องแบบกินไข่นกบางคนเขาให้กินจิ้งจกด้วยนะ
จิ้งจก
ใช่น่าเกลียดสุดๆมันจะมีใช่ค่ะมันจะมีไอ
แต่มันก็จะมีไอ้นี่ปะ โปรโตซัว
Cryptosporidium อะค่ะที่
ครับ
มันเป็นโปรโตซัวที่อยู่ในแมลงแล้วสัตว์ที่กินแมลงจะเป็นกันไม่แนะนำให้กินจิ้งจก
ไม่แนะนำให้กินจิ้งจก
ใช่ โตมาแล้วก็จะแก้มอ้วนแบบเนี้ยน่ารักอะแบบเนี้ยเราจับแก้มชี้ได้น่ารัก
อุ้ย อุ้ยขยี้ได้ด้วย โอ้ยขยี้เลย
เนี่ย
มันโง่ที่คน
มันโง่อะตัวเนี้ย
มันโง่ใช่ไหมมัน
สายพันธุ์นี้มันค่อนข้างแบบโง
ผมพูดบ่อยงู
ไม่
่
งูมันโง่
อืม
จริงๆมันอยู่ไหน
คิงขยี้อย่างเงี้ยได้ไหม
เลี้ยงไอ้เนี่ย
อ้าวอันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำเหรอครับเมื่อกี้เห็นแวบ
ไม่ใช่ค่ะเป็นห้องฟักไข่นะคะซึ่งในห้องนี้นะคะก็จะมีการควบคุมความชื้นแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิค่ะ
ๆอุ้ยอุ่น
ใช่ใช่ค่ะก็การที่มีความชื้นเนี่ยค่ะจะง่ายต่อการลอกคราบค่ะ
อืม ครับโอ้ยอันเนี้ยน้องงูก็จะอยู่ในนี้นะครับ
เสริมงูกำลังเจาะไข่ยังมีเต็มเลย
อืม
อ๋อมีกำลังเจาะไข่ด้วย
ใช่
การที่เอางูเข้ามาเราไม่จำเป็นที่จะต้องแยกเป็นฟองๆใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นค่ะจริงๆแล้วงูเนี่ยค่ะที่ไข่งูมันติดกันนะคะเพราะว่าหนึ่งคือไข่งูอ่ะมันย้ายที่ไม่ได้นะพี่นนท์หลังจาก 24 ชั่วโมงที่มันออกไข่แล้วอ่ะมันไม่ควรจะย้ายที่ค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือการที่ไข่มันติดกันเป็นแพอะค่ะเขาเอาไว้ช่วยกระจายความร้อนเข้าหากันให้ไข่ทั้งชุดเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อ
มีความร้อนที่สม่ำเสมอกันค่ะ
ครับ
แต่ฮอกโนสเนี่ยจะมีลักษณะการไข่ที่แบบ แปลกๆก็คือไข่แบบเป็ดไล่ทุ่งอ่ะชีจะไม่กอดไข่
เป็ดไล่ทุ่ง เอ้า
ปกติแล้วงูอะค่ะไข่ออกมาแล้วเขาจะกอดไข่ใช่ไหมคะ
ครับรัดไข่
ฮอกโนนไม่กอดไข่ค่ะทิ้งไข่ไว้อย่างนั้นเลยเหมือนไข่เสีย
ไข่ปั๊บไปเลย หมดหน้าที่แล้ว
ใช่เออกูไปละอย่างเงี้ย
และไข่เป็นก้อนไหม
ไข่ไม่เป็นก้อนค่ะไข่ไม่ติดกันกระจายกันหมดเลย
กระจัดกระจายเลย อ๋ออย่างนี้
เนี่ยค่ะมันจะเล็กๆแล้วมันก็จะแบบสังเกตได้ว่ามันจะไม่ติดกันเลยเพราะว่าตอนที่มันไข่ออกมามันไม่ติดกัน
ครับเป็นอย่างนี้ทุกตัว
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เราก็เลยจะเอาถ้วยน้ำออกนะคะป้องกันการไข่ในน้ำ
ทำไมถึงไข่ในน้ำพี่ก็เคยเจอ
ใช่เพราะว่างูเนี่ยจะเลือกไข่ในที่ที่แบบว่ารู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความชื้นมันมีความเย็นดีอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น
ครับ แล้วมันเสียเลยนะ
ควรใช่ค่ะจะเสียเลยค่ะ
อืม
ควรเราเวลาอย่างที่เอาฟักไข่ไว้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าแบบว่ามันมีหยดน้ำก่ออยู่บนฝากล่องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะเช็ดหยดน้ำออกเพราะว่าหยดน้ำถ้ามันหยดลงไข่มันก็ไม่ต่างอะไรกับไข่ที่ว่าอยู่ในน้ำมันก็ไม่ดี
อ๋อ
Can't get enough of this. Being with you is like never ending sunshine. Feels like everything stops for a while when we look into each other's eyes. How could I ever let you go now when you're looking like that? Can't get enough of this. Being with you is a never ending sunshine. You got your high heels on, and I'm wearing my worn out jeans.
ที่ลายจุดที่บอกว่าป่วย เราไม่ได้ปลดไปไหน
อ๋อ
สรุป คงเป็น CEO เปิลเองที่ถูกใจเขาก็เลยเก็บไว้
เก็บไว้
ครับ อันนี้คือสีของ tangerine Honduran ที่พบในธรรมชาติใน อเมริกาใต้ใน
ธรรมชาติเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ อันนี้คือของที่เจอในฮอนดูรัสคืออย่างนี้เลยครับ
ครับ
ชื่อเขาเนี่ยมาจากอย่างนี้เลย tangerine
อืม
tangerine เนี่ยหมายถึงส้ม tangerine เขาบอกว่าสีมันเหมือนสีส้ม tangerine กับพวกนี้
ครับ ตามนิสัยเขาอยากให้ทุกคนดูว่าเทียบกับมือเนี่ยเป็นงูที่ใหญ่นะ
ตามนิสัยของมิวนะครับ ใหญ่มาก มิวกลุ่มฮอนดูรัสเป็นงูใหญ่
เป็นงูที่ใหญ่นะครับ อืม
ตัวนี้ค่อนข้างสุภาพ และอย่างพอเขาจับมาอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีมุมให้
ครับ
take เขาก็โอเคขึ้น เขากัดเราเนี่ย เพราะว่าเขาหิว
ครับ
ซะเยอะ แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีที่เมื่อวานเราเพิ่งจะให้อาหารกันไป
อื
ก็เลยโอเคขึ้น
ม
บางทีคนมองว่า wild type สีเขาไม่ ยังเจ็บแสบไม่พอ มันส้มแดงแบบนั้น มันยังมีความน่ากลัวอยู่
ครับ
แต่พอเป็น hypomelanistic เนี่ยป้องสีดำเขาจะ ไม่ดำสนิทครับผม เขาจะออกไปในทิศทางของ ออกป้องเทาเข้ม
อื
คล้ายๆกับสีกราไฟต์บนดินสอนะครับ
ม สวยมากๆครับ
albino ครับ
อัลไบโน
albino ก็น่าจะเป็นเรื่องพื้นฐานในงูบอลถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใน hognose ก็มีเมื่อกี้ที่เฟียสพาไปดู
โอ้
ในงูมิวก็มีครับ
โอ้ย
ตัดดำออกก็จะเหลือแต่ส้ม
ใหญ่ อืม
งูเนี่ย โดยส่วนตัวผมว่าการแค่แตะหัวก็อยู่แล้วเพราะว่างูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ ทุกงูไหม
ถ้า ผมว่าเป็นกับทุกงูครับ
งูเห่าได้ไหม
จากที่เราเห็นคิดว่าใช่ครับ
ก็เขาก็แตะกันอยู่เนาะ
ตาเขาทะเลาะกันเขาจะไม่ใช้การกัดกัน
อ่า
เขาจะพยายามยกหัวให้สูงกว่าอีกตัวแล้วทบหัวอีกตัวให้ได้เพื่อเป็นการข่
ขู่กันอืมขู่ข่ม
มว่ากูยืดได้สูงกว่ามึงนะ
ครับโอ้นี่จะเรียกว่าสีอะไรเนี่ย
ที่มาเล่น อันนี้เรียกว่า Ghost Honduran ครับผมเป็นกรณีที่
โคสฮอนดูรัน
ผมจำไม่ผิดเหมือนจะเป็น งูฮอนดูรันเหมือนกันจะถูกเรียกเป็นชื่อทางการค้าว่า
ครับ
Ghost ครับผมเพราะเขาบอกว่ามันเหมือนจอทีวีขาวดำ
โอ้ ครับ
สนละ
เอาละ
แล้วแบบนี้ก็ เขาก็จะอย่างเงี้ยครับตามสดิสดิ้งนะตามสไตล์ของงู Snow Honduran
Snow Honduran อุ้ยสวยนะ อืม โอ้ยสวยสวยสวย
สีพาสเทลไม่ชอบทั้งแดงและไม่ชอบทั้งดำมันก็จะเหลือป้องจางๆให้
เหลือฟองจางๆดูตาน้องดิ
สวยครับตัวนี้แต่จริงๆเนี่ยตอนนี้เรากำลังพยายามพัฒนาและเพาะพันธุ์กันอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยข้อเสียของ
สวยสวยสวยมาก
Snow ในฮอนดูรันเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่ตลกมาก
ครับ
คืออะไรไหมครับ
อะไรครับ
ตัวเมียมองว่าเขาเป็นของแปลกครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ
อ้าว
กลายเป็นว่าเขาไม่มองว่าตัวเองเป็นโดนมองว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันผลที่ได้คือเขาโดนมองว่าเป็นของกิน
อื
ทุกครั้งที่เราจะเขาเข้าผสมเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะโดนตัวเมียรัดแบบจับกินนะครับ
ม ต้องระวังมากเลยนะ
มาเดี๋ยวดูห้องบอล
ชั้นบนนะครับโอ้เดี๋ยวก่อนเข้าห้องบอล มีอะไรด้วยพี่เก๋าแหม
อ๋ออันนี้เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจครับ
พลาดได้ยังไงนะฮะ
เป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจของผมนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รู้ๆกันว่าชาว
ครับ
Exotic Pets ร้อยทั้งร้อยเริ่มต้นมาจากปลา
ครับ
เราไม่เคยลืมว่าเรามาจากไหนครับพอเรามี
พี่เก่าเลี้ยงปลาชนิดแรกปลาอะไรครับ
ก็คงจะเป็นหางนกยูงเนี่ยปลาตัวแรกที่เลี้ยงนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะเป็นปลากัดปลาก็ตามทีแต่ยังไงก็ตามผมชอบปลาที่มันชอบปลานักล่า
โอ้ยเหมือนกัน เหมือนกันเลยครับ ครับ
แต่เอาที่มาดูนี่เป็นสภาพสั้นเนาะยี่สกสั้นก็ไม่ใช่นักล่าหรอกแต่
อืม ครับ
ก็พวกนี้ก็จะเป็นพวกนักล่าแล้วก็ปนกันหลายๆอย่างครับ
อ่าเสือตอมีกระเบน
ตัวนี้สีค่อนข้างนิ่งเสือตอกระเบนมังกรอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เป็นพวกปลาหมอจาก ถิ่นต่างๆนะครับ
ครับเลี้ยงรวมๆเอ้ยมีปลาเนื้ออ่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับพวกนี้เนี่ยอร่อยในจานแต่คนไม่ค่อยเห็น
ครับ
ของจริงนะจริงแล้วตัวเป็นๆเนี่ยมันสวยแล้วก็มีคุณค่าทางความเป็นปลาสวยงามได้ดีกว่าปลาอร่อยซะด้วยซ้ำไปนะผมว่า
สวยครับ แถวบ้านผมปลาที่น้องหน้าบ้านตกเยอะมากๆเลยคือปลาเบี้ยว
โอ้อร่อย
อร่อยครับ
แล้วอร่อยแล้วก็คางมันแปลกๆเลยนะที่แหลมขึ้นนะ
ใช่ครับ สวยมากแต่อนุบาลยากยาก
อ๋อแต่พวกนี้อยู่ได้ตัวนี้อยู่ได้ตัวนี้ก็จากแหล่งจับนี่แหละแล้วก็เอามาแล้วก็สวยครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า
ไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินเหยื่อ
โดนแสงเข้าตรงๆเป็นเหลือบน้ำเงินน้ำเงินสวยมาก
อืมครับ
ครับ
แล้วเมื่อกี้เห็นนกด้วยอันนี้ไม่ใช่หุ่นนะครับ
ก็ อันนี้ของจริงหมดเลย
ของจริงหมดเลย
อันนี้ European
European
Eagle Owl นะครับ ชื่อบราวนี่
อ๋อ บราวนี่
ตัวนี้ออกงานโชว์บ่อย
โอ้ย
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านนี่ก็จะหวงถิ่นหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าออกไปโชว์ก็จะไม่ดุเพราะว่าจะไม่หวงถิ่น
ครับ ครับ
ตัวนั้นชื่อถ้วยฟู
ถ้วยฟู
เป็น Ural Owl นกเขายูราน
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ชื่อเปปเปอร์ครับ
โอ้ยดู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 
เป็น นี่ชอบคูชอบคูนี่ชอบคู
ชอบกู
ตัวนี้เป็น นกเขา white face ครับ white face scops owl ครับ
ครับ พวกนกเขาพวกนี้เป็นลูกเพาะหรือยังครับ
ใช่ครับ พวกนี้ลูกพ่อทั้งหมดครับ
ลูกเพาะทั้งหมดเนาะ
ลูกพ่อทั้งหมดครับ แล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศนะครับไม่ใช่เป็นนกที่มีอยู่ในสภาพ
ครับ อืม
ธรรมชาติของไทยครับ
ครับพวกนั้นก็ cockatiel eclectus เพศเมียนะครับ
ใช่แล้วเขาเรียกว่าประเภทนี้อันนี้ก็แบบพักผ่อนหย่อนใจไป
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนงูบอลไพทอน
ไอ้เนี่ยเท่มากเลยอ่ะ
ครับ
ยูเรเชียน
ยื่นมือได้พี่เชน
มันเชื่องนี่ไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้นิสัยดีครับ
เออ
ถือขึ้นมือได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเป็นโซนที่ 3 นะครับ เราจะรู้สึกว่าร้อนแล้วก็แล้งๆแห้งๆนะครับ เพราะว่าเราจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับสมาชิกที่อยู่ในนี้แน่นอนครับ ก็คือบอลไพทอนนะครับ เป็นโซนสุดท้าย
ถ้าป่วยทางโรคทางเดินหายใจเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับพี่เก๋าชื้นใช่ไหมความสะอาด
ส่วนใหญ่อย่างนี้นะครับงูบอลจะไม่ชอบ 2 อย่างนะครับ 1 เย็น 2 ชื้น
ไม่ชอบเย็น
เย็นและชื้นมาพร้อมกันเมื่อไหร่งูมักจะป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจ ถ้าเกิดสมมติ
อืมเย็นชื้น
เรามาดูตัวเด็ดๆ น่ารักน่ารักที่ผมชอบดีไหมครับ อย่างตัวนี้
อ๋อนี่ก็เป็นการ์ดของพี่เก๋าเองคือแม่ตัวนี้พ่อตัวนี้
ใช่ ใช่เพื่อทำประวัติพันธุ์ไง
และอันนี้ฝังชิปไหมครับ
ตัวนี้ไม่ได้ฝังครับแต่ชิปเก็บไว้
พ่อแม่ไม่ได้ฝัง เก็บไว้
ชิปมีทุกตัวมีชิปแต่ไม่ฝังเลย
ไม่ได้ฝังอืม
ครับ ตัวนี้เพิ่งได้มานะครับ ชอบมากเลยสีสันสวย
อุ้ย
YB Dream Cycle สีจัดจ้านเหมือนขนมเลยน่ารักมาก
ครับ อ๋อบอลถ้าสูงๆอย่างนี้น้องก็ขึ้นมาทานน้ำได้กินน้ำได้
ใช่ครับขึ้นมาทานน้ำได้แล้วร้อนก็แช่น้ำได้
ครับ
แล้วก็ในเวลาที่งูวางไข่เราก็สามารถดัดแปลงจาก hide box ให้กลายเป็น nest box ได้ ซึ่งงูก็จะเข้าไปไข่ด้านในนี้
อืม อ่า
ครับ แต่ตัวนี้เป็นเพศผู้ครับ
งูแช่น้ำนี่คือไม่ได้ผิดปกติใช่ไหมครับ
ปกติครับเพราะว่าถ้าตราบใดที่อากาศยังร้อนแล้วงูลงไปแช่น้ำไม่เป็นไร
ปกติ
แต่ถ้าเกิดว่าอากาศเย็นแล้วงูลงไปแช่น้ำเนี่ยต้องรีบเอาออก
หลายๆคนกังวลมากอะครับแบบเห็นว่าเอ้ยอยู่ๆน้องแช่น้ำทั้งวันเลยกลัวงูจะเป็นหวัดแต่คือถ้าร้อนไม่เป็นไร
แต่สิ่งที่ต้องกังวลอะครับผมแต่สิ่งที่ต้องกังวลถ้าเห็นงูแช่น้ำนานๆคือ งูคุณกำลังโดนเห็บโจมตีหรือเปล่า
อ๋ออาจจะเคืองระคายเคืองผิว
ไม่ใช่ครับ งูเขาฉลาดพอที่จะกำจัดปรสิตภายนอกโดยวิธีธรรมชาติ การแช่น้ำก็คือเห็บจะจมน้ำตาย
อ๋อ ครับ
ก็คือกำจัดเห็บ แขกไปใครมาชอบมาถ่ายรูปด้วย
อุ้ยใหญ่จัง
panda pied ตัวนี้เป็น panda pied
แพนด้าพาย อุ้ยแล้ว ม้าเขาสวยมากนะครับ
หัวท้าย panda pied ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แล้ว
หัวท้าย ครับ
proven breeder แล้วก็คือสามารถให้ลูกได้แล้วผสมติดแล้วครับ
เรื่อง mark จุดเนี่ยครับ pied เนี่ยถ่ายทอดไหม
ไม่ถ่ายทอดครับ แต่ลักษณะเช่น สมมุติว่าความเป็น pied ถ่ายทอดได้ แต่ตำแหน่ง
ตำแหน่งไม่
แล้วก็รูปแบบของลวดลายถ่ายทอดไม่ได้
สมมติพ่อแม่หัวหาง ลูกก็ไม่จำเป็นจะต้องหัวหาง
ไม่ ยกเว้นมันจะมี pied อยู่สายหนึ่งที่ผมเรียกว่า K pied
ครับ
หรือ Killer Morph pied Killer Morph bloodline pied
อืม
ในเพศผู้ ส่วนใหญ่จะเป็น7แต้มแต่ตัวเมียจะลายจะเป็นกองกอง
อืม ครับ
ไม่สวย ตัวเมียจะลายไม่สวย แล้วตัวผู้จะเป็นลาย7ตอนครับ
ครับ
Clown pied ส่วนใหญ่จะอันนี้เป็น Enchi clown pied แล้วก็ proven breeder คือพร้อมทำแล้วโอ้โหตอนนั้นกัดฟันซื้อชิบหายเลยอะ
ตอนนั้นเท่าไหร่ฮะ
เกือบ200,000
เกือบ200,000โอ้โห คือตอนตัวเล็กๆใช่ไหม
ตัวเนี้ย ใช่ครับ
อืมอันนี้ไทยหรือนอก
นอกครับ
หรือนอก
อีกตัวแล้วกัน ตัวนี้260,000ตัวนี้
260,000
260,000ซื้อปีที่แล้ว
อ๋อ
แอบเมียซื้อ แต่ตอนนี้เมียรู้หมดละ เพราะว่าเมียยึดเงินหมดละ ตอนนี้เลยใช้วิธีแบบนี้ ฉันขายงูด้วยฉันให้เธอหมดเลยละกันปีนี้
อ๋อ
ทุกอย่างที่ทำมาความผิดก็จะหมดเลย
พี่เก่า mindset เรื่องนี้ดีนะ
เรื่องอะไรครับ เรื่องการบริหาร
เรื่องนี้นะครับการบริหารนะ
ธุรกิจครอบครัวใช่ไหม
ครับ
หน่อยหรือเปล่าคะ
นี่เมื่อกี้ที่เราถ่ายอะเดินแป๊บๆนะครับพี่เก๋า2 ชั่วโมงกว่านะครับเมื่อกี้นะครับเดินกันไปคุยกันไปถ่ายคลิปเน้นเมาส์นะครับสนุกสนานนะครับ
เน้นเมาส์
จริงๆมาที่นี่ผมบอกเลยว่าได้ความรู้อย่างที่ผมกล่าวไว้ต้นคลิปใครดูจบนั้นณถึงตรงนี้นะครับบอกเลยว่าความรู้แน่นๆแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากกว่าความรู้ทางด้านงูคือเป็นเกี่ยวกับความคิดของพี่เก๋าตอนแรกที่เรานั่งคุยกันตรงนี้นะพี่เชนนะทำไมผมก็แบบเอ๊ะทำไมพี่เก๋าถึงแบบว่าวางลำดับชีวิตได้ดีมากๆพี่เก๋าเป็นไอดอลของผมเลยนะครับคือผมจะกลับไปเนี่ยผมจะทำตามอย่างที่ผมได้รับฟังวันนี้อย่างที่พี่เก๋าเล่าเรื่องที่แบบเปรียบตัวเองเหมือนเป็นเครื่องบิน
ใช่ ไว้เกษียณ
ชีวิตของผมตอนนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบตอนผมในวัยเด็ก เหมือนเครื่องบินกำลังโหลดผู้โดยสารโหลดนักบินโหลดสัมภาระโหลดน้ำมันนั่นคือเราจะต้องเรียนรู้หาความรู้ใส่ตัวหาความสามารถพิเศษหรือความชำนาญพิเศษใส่ตัวนะครับหลังจากนั้นพอเราเรียนจบเราต้อง take off เหมือนเครื่องบิน take off ทำงานฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าคลื่นฝืนลมอะไรทั้งหลายแหล่ทั้งพายุเห็บลูกเห็บอะไรทั้งหลายแหล่เพื่อไต่ระดับขึ้นไปอยู่ในเพดานบินที่สูงที่สุดนั่นคือการที่เราจะต้องดำเนินชีวิตไปให้อยู่ในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะไหวนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็รักษาระยะเพดานบินที่สูงนั้นไว้ในระดับหนึ่ง เมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึง ถึงเวลาที่เราจะต้องลดเพดานบินลงครับเพื่อ ลงจอดอย่างสนิทเมื่อเวลานั้นมาถึงจริงๆและที่แห่งนี้ครับคือลานบิน ที่ผมจะลงจอดในอนาคตของผมครับ
เชี่ยโคตรเบียวอ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ยโคตรเลียวอ่ะ
ทำ
สุดท้ายนะครับพี่เก๋าน้องเฟียสอยากฝากอะไรไว้ไหมครับ
อ่า
ค่ะก็ตอนนี้นะคะทางฟาร์ม Killer Moth ของเราก็มีช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่อง Killer Moth Story นะคะ ก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ exotic นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางเรื่องงูนะคะ เป็นความรู้แบบความรู้จริงๆอ่ะที่แบบว่า ดูเพื่อสาระและความบันเทิงนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ Killer Moth Story ค่ะ
อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ
วันนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับพี่เก๋านะครับที่ให้เกียรติช่องไทย Exotic นะครับ
พี่เปิ้ลด้วยอ่ะพี่เปิ้ลฝากอะไรหน่อยไหม
เอาฝาก
ขอบคุณพี่เปิ้ลด้วยนะครับ
ไม่ออกมานานนะเนี่ย
เอาเหรอ
ไม่ได้ออกงานไหนเลย
ไม่เคยออกเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณพี่
งั้นก็ฝากเครื่องบินสองลำใหม่
นี
เอ่อโอ
สองลำใหม่นะครับผม้ เป็น gen 2นะครับ
เครื่องบินสองลำใหม่
ครับขอบคุณพี่เก๋าอีกครั้งนึงนะครับขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ